วันนี้เรามาดูต้นปีบขาวกันนะคะ กำลังจะโรยนะคะ ปีบขาวที่บ้าน ต้นใหญ่มากค่ะ เนี่ยเพิ่งมาดูอีกครั้งหนึ่งก็โรยไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้เรียกว่าปีบขาวนะคะ มีอยู่ทั่วไปค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ปีบขาวเนี่ย ปลูกง่ายมาก เป็นดอกย้อยลงมาอย่างนี้นะคะ ที่เห็นสีน้ำตาลนั่นมันก็คือจะโรยไปแล้ว ถ้าเรามายืนใกล้ๆก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ดอกปีบขาวเนี่ย ดูใกล้ๆก็สวยอะค่ะ สวยมาก ตอนที่เขาขาวเต็มพวงเนี่ย มันจะน่าดูมากค่ะ นี่จะย้อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ไหวไปตามลมค่ะ นี่คือปีบขาวนะคะ หรือเขาเรียกว่าดอกปีบอะค่ะ ดอกปีบนะคะ กาสลองขาว ปีบเนี่ย บางครั้งเขาก็เรียกกาสลอง แต่อันนี้ก็สีขาวนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ จะต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ ต้นใหญ่มาก เป็นพวงระย้าลงมานะคะ นี่คือปีบขาวค่ะพี่น้องค่ะ ดูใกล้ๆก็สวย มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ปีบขาวมีกลิ่นหอมหน่อยๆนะคะ แต่ต้องมายืนใกล้ๆนะคะ ความสวยงามเขาก็คือเขาจะห้อยระย้าลงมานะคะ เมื่อเขาต้องลมก็จะไหวๆ ทำให้เราดูแล้วเรารู้สึกมีความสุขนะคะ มีสิ่งของที่เคลื่อนที่ได้ เนี่ยก็จะเป็นพวงเต็มต้นเลยนะคะ ช่วงนี้เขาเริ่มโรยแล้วค่ะ เริ่มโรยแล้ว